มาลงแหกลางทุ่งนานะทุกคนโอเคเดี๋ยวผมจะรีบไปลงแหของผมเลย
เดนตัวที่7
โอ้7 8โอ้
อุ้ย8ตัวทุกคน2ตัวนู่น
ทีเลยนะทุกคน สวัสดีครับทุกคนก็อยู่กับผมคุณนเรศที่ช่องของคุณนเรศนะทุกคนครับวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับมาลงแหกลางทุ่งนานะทุกคนฝนตกติดต่อกันหลายวันนะน้ำมันก็เลยขึ้นสูงนะทุกคน ซึ่งบางต้นข้าวที่แบบว่าลุงผมปลูกนะหายมิดไปกับน้ำหมดเลยนะทุกคนเนี่ยกระท่อมของลุงผมนะ เดี๋ยวผมจะไปดูว่าลุงผมกำลังทำอะไรนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปถามลุงผมว่าเกิดอะไรขึ้นยังไงนะเดี๋ยวเราก็จะมาลงแหกัน ไป โอเคนะทุกคนก็ผมได้ไปถามลุงเสร็จแล้วนะน้ำท่วมได้หลายวันแล้วนะทุกคนเดี๋ยวลุงผมบอกว่าถ้าเกิดว่ากินข้าวเสร็จอะไรเสร็จก็จะไปดูแหที่ลงไว้นะซึ่งเดี๋ยวผมจะรีบไปลงของผมนะแล้วเราก็จะไปดูของลุงผมนะว่าได้ปลาหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวผมจะรีบไปลงแหของผมเลย โอเคนะทุกคนนี่น้ำค่อนข้างที่จะลึกนะแล้วผมก็รู้สึกเหมือนจะเหยียบต้นข้าวด้วยนะทุกคน นี่นะทุกคนต้นข้าวที่ ลุงผมได้ปลูกไว้นะ นั่นแหละทุกคนน้ำก็ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะ โอ้พอดีเลยทุกคน มาเดี๋ยวผมจะลงแหเลย มาครับทุกคนก็ตอนนี้ผมก็ได้หาจุดที่ผมคิดว่าจะลงแหของผมแล้วนะซึ่งผมจะลงไปแบบนี้นะทุกคน เนื่องจากว่าตรงนี้ก็มีของลุงผมนะที่ดักแหไว้นะทุกคนนี่ อันนี้นะ อันนี้ของลุงผมก็มีหลายจุดเลยนะจุดนี้ด้วยตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นเยอะมากเลยนะทุกคน เดี๋ยวลุงผมบอกว่ากินข้าวเสร็จจะมาดูนะแต่ผมจะรีบลงของผมนะ เดี๋ยวถ้าลุงผมมาดูผมก็จะได้ไปดูของลุงด้วยเดี๋ยวผมจะมัดไว้ตรงนี้แล้วก็ลากไปลากไปลากไปแบบนี้เลยนะทุกคนโอเคเดี๋ยวมาดูกัน นี่นะทุกคนเดี๋ยวผมจะมัดไว้แบบนี้นะ โอเคนะทุกคน ตอนนี้ผมก็ลงแหเสร็จแล้วนะ ซึ่งอันนี้มันจะ ไม่โผล่ออกมาจากน้ำนะ ผมจะไปหาขวดแล้วก็มัดขวดไว้ตรงนี้นะทุกคน เพื่อที่เราจะได้มองเห็นแล้วก็สังเกตได้ง่ายนะว่าปลายของเรามันอยู่ตรงนี้นะทุกคน โอเคเดี๋ยวผมจะรีบไปหาขวดมานะทุกคน โอเคนะทุกคนก็ผมก็ได้ทำจุดที่แบบว่าสังเกตได้ง่ายๆเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวผมจะเล่นน้ำสักพักหนึ่งนะทุกคน เพื่อที่จะแบบจะได้ล้างเนื้อล้างตัวหน่อยนะ เดี๋ยวก่อนครับทุกคน ซึ่งผมก็มีตากล้องนะ จะแนะนำ นี่นะ ตากล้องน้องสาวผมเองนะทุกคน สายลุยมากเลยนะว่ายน้ำเป็นตั้งแต่เด็กเลยนะทุกคนไหนโชว์สัก skill หนึ่งสิ นี่ นี่ เป็นไงครับทุกคน ฝากช่องของน้องผมแล้วก็จะฝากเฟซของน้องผมไว้นะ ใครที่อยากจะติดตามน้องสาวผมก็ กดติดตามได้นะทุกคน ช่อง YouTube ชื่ออะไรนะครับ
แฮปปี้ครัวค่ะ
โอเคนะทุกคนก็ฝากกดติดตามด้วยนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปหาลุงผมนะ แล้วก็ลงมาดูแหกับลุงนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะไป หาลุงแล้วก็ไปดูแหพร้อมลุงเลยนะว่าลุงผมจะได้ปลาหรือว่าไม่ได้ยังไงนะทุกคน โอเค กลับไปหาลุงกัน นี่ลุงผมก็รออยู่ที่กระท่อมนะทุกคน ไป โอ้ ตอนนี้ก็ ลุงผมไม่มานะทุกคนก็เลยให้ น้าผมมาแทนนะทุกคน นี่เดี๋ยวผมจะตามน้าผมไปดูเลยว่า แหที่ดักไว้นั้นจะได้ปลาหรือเปล่านะทุกคนโอ้ อันนี้หญ้าเสร็จหญ้าเสร็จใบไม้เสร็จกิ่งไม้อะไรเยอะมากเลยนะ ไม่รู้ว่าจะได้ปลาหรือเปล่านะทุกคน ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะทุกคน พระอาทิตย์เริ่มที่จะหายไปทีละเล็กทีละน้อยแล้วนะ อากาศตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะหนาวเย็นมากเลยนะทุกคน นี่คืออันแรกนะทุกคน ตอนนี้ก็ น้องสาวผมกับน้าผมช่วยกัน หาดูปลานะ
นี่ทุกคน
ไหนไหนไหน
แดง้
โอ อันนี้เขาเรียกว่าปลาอะไรครับผม
อันนี้ไม่รู้ค่ะรู้แค่ว่าเวลาเอาไปทอดอร่อยมาก
โอ้โคตรเจ๋งรู้แต่จะกินอย่างเดียว
<laughs>
ทอดทอดทอดอย่าให้หลุดนะ ตัวนี้ตัวแรกเลยใช่ไหม
ตัวแรก
โอ้ตัวแรกก็ค่อนข้างที่จะใหญ่มากเลยนะทุกคน
ว้าว
โอ้ตัวแรกนะทุกคน โคตรเจ๋ง
สุดยอดเลย
โอเค ไปหาตัวอื่นกันต่อ คิดว่าน่าจะได้เยอะอยู่นะ มาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าจะได้ปลาไหมนะ ซึ่งน้าผมบอกว่า หัวค่ำแบบนี้ไม่ค่อยมีปลานะถ้าเกิดว่าเป็นช่วงเช้านี่จะได้ปลาเยอะมากเลยนะทุกคน อันนี้อะไรครับ อันนี้หอยเชอรี่นะทุกคน โอ้โคตรเจ๋ง ตอนนี้ก็น้องสาวผมก็ ดูไปเรื่อยๆแล้วนะ ได้ปลาไหมครับ
ยังค่ะอุ้ย
อะไรงูเหรอ โอ้อันนี้อะไรเนี่ยไส้เดือน อุ้ยอันนี้คือตัวอะไรครับทุกคนโอ้
แกช่องกะลี
น่าจะเป็นงูน้อยนะทุกคน
โอ้ยทุกคน
ไหนไหนโอ้โห
จำมั่มจำมั่ม
จับดีดิจับดีเดี๋ยวหลุด โอ้ย สองตัวแล้ว ตัวนี้ตัวที่สอง
อ๋อต้องแกะฝั่งนี้
ค่อยๆหลุด
ทุกคนคือเรามีเรื่องจะขี้โม้นะ เมื่อสมัยเราเด็กๆอ่ะเราไปหาปลากับพ่อในแม่น้ำปลาตัวใหญ่มากทุกคน
ตัวเท่านิ้วก้อยไหมครับ
ไม่ใช่ตัวใหญ่มาก
อ๋อตัวใหญ่มาก
เตรน ตัวที่สองแล้วนะทุกคน
โอ้ตัวที่สองแล้วนะ
อุ้ยทุกคนตัวที่สาม
โอ้ย อันนี้ปลาอะไรครับเนี่ยตัวทำไมตัวมันเล็กจัง ปลาเล็ก
ปลาทุ่งนา
ปลาทุ่งนานะทุกคน
ถ้า ปลาแม่น้ำตัวมันจะใหญ่มากทุกคน ตัวที่สามนะ อุ้ยตัวทุกคนตัวที่สี่แล้ว
โอ้ย โอ้ตัวนี้ค่อนข้างที่จะใหญ่นะ
ตัวที่สี่ทุกคน อุ้ยทุกคนตัวที่ห้า
โอ้ยได้ทีมากเลยนะทุกคน ขณะนี้หัวค่ำนะ น้าผมบอกว่าไม่ค่อยได้ปลานะทุกคนแต่ว่าตอนนี้ได้แล้วตัว5ตัวนะทุกคน นั่นแหละตอนเช้านี้น่าจะได้เยอะกว่านี้ใช่ไหมครับ ใช่นะทุกคน
คน
นี่ อาจจะมีตัวที่6ก็ได้นะทุกคน
อุ้ยทุกคนตัวที่หก
นี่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  โอ้สุดยอด
ตัวที่หก
อืม อืม
เดนตัวที่เจ็ด
โอ้7 8โอ้
อุ้ยแปดตัวทุกคนสองตัวนู่น
ทีเลยนะทุกคน
Amazing!
โอเคนะทุกคนเดี๋ยวเราจะดูไปเรื่อยๆนะ
ตัวเบ
ก็ตอนนี้ เราก็ได้ทำการดู ปลาที่เราดักไว้นะซึ่งก็ได้มาไม่ค่อยเยอะนะทุกคนประมาณ
10 กว่า
8-9 ตัว
10 ตัว
10 ตัวอ๋อน้องสาวผมบอกได้ประมาณ10 ตัวนะทุกคน โอเคนะทุกคนก็ เดี๋ยว ที่ผมดักไว้นะเดี๋ยวเราจะมาดูกันพรุ่งนี้นะทุกคนว่ามันจะได้ปลาหรือเปล่านะทุกคนซึ่งนะผมบอกว่าตอนเช้าเนี่ยมันจะได้ปลาเยอะกว่าตอนเย็นนะทุกคนโอเคติดตามดูกันด้วยนะทุกคน
See you again tomorrow. <laughs>